ครับพี่น้องชาวพุทธที่เคารพรักครับผมศาสตราจารย์ดร.ดุษฎีวัฒน์ แก้วอินทร์ประธานมูลนิธิพิทักษ์พุทธศาสนา และวัฒนธรรมครับ วันนี้เราลงพื้นที่ที่วัดเขียนเขตนะครับซึ่งปรากฏมีคณะสงฆ์จากหลายอำเภอในจังหวัดปทุมธานีนะครับ ได้ทยอยเดินมาเพื่อที่จะ ถวายกำลังใจให้แก่ท่านเจ้าพระคุณเจ้าคณะจังหวัดนะครับ ก็ในรายละเอียดนั้น ทางมูลนิธิได้พูดคุยกับท่านหลวงพ่อนะครับในรายละเอียดในเรื่องการแต่งตั้ง ในเรื่องของการ ถอดถอนของมติของมส.นะครับ ซึ่งในรายละเอียดนั้นคงเข้าใจว่าพี่น้องชาวพุทธ คงจะพอทราบนะครับ โดยกฎมหาเถรสมาคมการแต่งตั้งตั้งแต่ เจ้าวาดพระอารามหลวง นะครับท่านเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะหนเจ้าคณะ ภาคขึ้นไป จะเป็น ความเห็นหรือมติของมส.ทุกกรณีนะครับแต่วันนี้ หลังจากที่พูดคุยกับท่านเจ้าประคุณแล้วรายละเอียด เหล่านี้ปรากฏว่าไม่มีในมตินะครับ มีแต่มส.บางรูปออกมาพูดว่า ไม่ทราบเรื่องนะครับและได้หลายรูปก็บอกไม่มีความเห็นในเรื่องนี้นะครับ ส่วนสำนักพุทธเอง ก็ยังไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการและก็มส.เองวันนี้นะครับ มีการประชุมน่าจะแถลงช่วงประมาณสักบ่าย 3 บ่าย 4 โมงนะครับ ว่าท่าน ถูกปลดในเรื่องหรือในอธิกรณ์ข้อใดนะครับซึ่งวันนี้ทางมูลนิธิเองได้ลงพื้นที่ที่วัดเขียนเขตนะครับ และก็ได้กราบหลวงพ่อแล้วก็ได้พูดคุยกับคณะพระสังฆาธิการหรือพระสงฆ์ในจังหวัดที่มาถวายกำลังใจ ก็มีความรู้สึก ตกใจและก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแม้จะผ่านมาแล้วหลายวันก็ยังเป็นอะไรที่ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ ซึ่งสังคมไทยสังคมพุทธก็ยังกังวลอยู่ว่า ถ้าเคสนี้เป็นเคสแรกอีกเคสต่อๆไปจะมีปัญหานะครับฉะนั้นแล้ว จึงมาทวงถาม ว่าเกิดขึ้นได้เพราะอะไรและเหตุที่มันเกิดขึ้นเนื่องจากสืบเนื่องจากสาเหตุอะไรครับสวัสดีครับ